ลิเวอร์พูลระบุว่าแอนโทนี การ์ดอนปีกของนิวคาสเซิลเป็นเป้าหมายสูงสุดของพวกเขาในการแทนที่ Mohamed Salah ในช่วง ฤดูกาลหน้า เอาแล้วยังไงเมื่อลิเวอร์พูลตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยหลังสล็อตคุมทีมแพ้ 4 เกมติดในพรีเมียร์ลีก จนรายล่าสุดลิเวอร์พูลเจอวิกฤตแข้งเจ็บถึง 8 รายเลยนะ เอาแล้วยังไงเมื่อแผนสำรองของลิเวอร์พูลหากตัดสินใจปลดด่วนอาร์เน่ สล็อตในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ลิเวอร์พูลได้มองไปที่แอนโทนี การ์ดอนปีกของนิวคาสเซิลว่าเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในกรณีที่ Mohamed Salah ย้ายจากทางทีม เมื่อการ์ดอนถูกมองว่าเป็นผู้เล่นตัวเลือกแทนที่สำหรับซาลาห์ซึ่งมองว่าซาลาห์นั้นไม่ได้รับการต่ออายุหรือว่ามีการย้ายทีมเกิดขึ้นทีมสเกาเซอร์ของลิเวอร์พูลชื่นชมสไตล์ของการ์ดอนทั้งเรื่องของความเร็วความทะลุทะลวงและก็การเล่นได้หลากหลายตำแหน่งซึ่งสอดคล้องกับแนวทางทีมที่จะหาปีกตัวรุกและก็ที่สามารถใช้งานได้หลากหลายการ์ดอนเนี่ยเคยยอมรับว่าเขาเป็นแฟนลิเวอร์พูลตั้งแต่เด็กเลยนะมีการรายงานข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลได้รับแรงสนับสนุนว่าจะสามารถเดินหน้าเจรจากับนิวคาสเซิลในครั้งนี้ได้แม้ว่าข้อจำกัดทางการเงินของนิวคาสเซิลและก็กฎทางการเงินของสโมสร PSR จะทำให้สถานการณ์มันซับซ้อนนิวคาสเซิลยืนยันว่าการ์ดอนเป็นส่วนสำคัญของทีมและก็มีการออกมาพูดในครั้งนี้บอกว่า เราจะไม่ขายผู้เล่นคนสำคัญมีการตั้งราคาขั้นต่ำที่สูงมากสำหรับกอร์ดอนที่ถ้าจะขายเช่นราคารายงานข่าวบอกว่าอาจจะต้องถึงประมาณ 75-80 ล้านปอนด์นะฮะเพื่อที่จะให้นิวคาสเซิลยอมปล่อยตัวลิเวอร์พูลเองเคยมีการพิจารณาเจรจาแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเมื่อก่อนหน้านี้เลยถึงแม้มีความสนใจจริงแต่ก็มีเงื่อนไขที่ว่าหากซาร่าออกเท่านั้นก็จะเริ่มเจรจาอย่างจริงจังกับทางด้านของการ์ดอนทันทีถ้าลิเวอร์พูลได้การ์ดอนก็ถือว่าเป็นการเตรียมการล่วงหน้าสำหรับแทนที่ซาร่าซึ่งปัจจุบันอายุก็เริ่มมากขึ้นและก็สัญญาใกล้ที่สุดแล้วสำหรับนิวคาสเซิลการขายการ์ดอนอาจจะช่วยลดภาระด้านกฎทางการเงินหรือว่า PSR และก็สร้างรายได้แต่การปล่อยผู้เล่นระดับนี้ออกไปอาจจะส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพทีมในครั้งนี้ก็เป็นได้ดังนั้น สรุปได้ว่าลิเวอร์พูลเห็นแอนโทนี การ์ดอนเป็นตัวเลือกอันดับแรกหากจะหาตัวแทนสำหรับ Mohamed Salah โดยมีความสนใจจริงแต่ว่ายังคงมีอุปสรรคหลายประการทั้งการเจรจาราคาสูงและความตั้งใจของนิวคาสเซิลที่ไม่ขายง่ายๆนะ เอาละยังไงเมื่อทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลยังคงหนุนหลังอาร์เน่ สล็อตเต็มที่แม้จะคุมทีมแพ้4เกมติดต่อกันก็ตามทีหลังจากที่ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทัพของอาร์เน่ สล็อตเพิ่งพลาดท่าพ่ายแพ้เบรนท์ฟอร์ด 2-3 ในศึกพรีเมียร์ลีก 2025 ความพ่ายแพ้ในแมตช์นี้ยังทำให้แพ้ 4 เกมติดต่อกันในลีกแถม 5 เกมหลังสุดในทุกรายการชนะได้เพียงแค่ 1 เกมเท่านั้นทำให้มี 15 แต้มรั้งอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนตามหลังอาร์เซนอลจ่าฝูง 7 แต้มล่าสุดฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อลูกหนังชื่อดังรายงานข่าวบอกว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลยังคงสนับสนุนอาร์เน่ สล็อตอย่างต่อเนื่องแม้ว่าผลงานช่วงหลังจะไม่ดีก็ตามทีเพราะว่าได้รับเครดิตนี้ไปมากนะฮะหลังจากที่พาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตั้งแต่เข้ามาคุมทีมในฤดูกาลทั้งนี้ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับกุนซือคนใหม่หลายรายไม่ว่าจะเป็นซินเดนซีดานอดีตกุนซือของเรอัลมาดริดหรือว่ามอร์แกนเยเกนคอฟอดีตกุนซือของแดนลิเวอร์พูลแถมตอนนี้สล็อตก็กลายเป็นเต็งสี่ร่วมกับมาโก้ซิวากุนซือฟูแล่มที่จะถูกปลดออกจากตำแหน่งในครั้งนี้ เอาละไงเมื่อทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลกำลังประสบกับวิกฤตทั้งในและก็นอกสนามโดยพวกเขาต้องเผชิญกับปัญหานักเตะบาดเจ็บเพิ่มเติมและตอนนี้มีนักเตะมากถึง8รายที่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานล่าสุดก็เป็นเคอร์ติสโจนกองกลางที่กำลังผลงานได้ดีเลยนะหงส์แดงลิเวอร์พูลอยู่ในช่วงฟอร์มตกอย่างรุนแรงโดยที่พวกเขาแพ้เกมในลีก4แมตช์ติดต่อกันทำให้อันดับในตารางลีกร่วงกาวรูดและตอนนี้อาร์เน่ สล็อตกุนซือชาวดัชต้องเจอกับปัญหาใหญ่ให้แก้ไขอีกเพียบ ล่าสุดนั้นจนซึ่งกำลังอยู่ในช่วงทำผลงานได้ดีโดนโรคเลี่ยงเล่นงานในเกมที่พ่ายเบรนท์ฟอร์ดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้สถานการณ์ในแผงมิดฟิลด์ของหงส์แดงนั้นย่ำแย่มากยิ่งขึ้นก่อนหน้านี้อเล็กซานเดอร์อีซักเจ็บโคนขาหนีบไบรอันกราเฟชเบิร์กเจ็บข้อเท้าพลาดนะร่วมทัพในเกมเยือนพึ่งน้อยขณะที่ช่วงกลางสัปดาห์ในเกมคาราบาวคัพก็ยังคงไม่แน่ว่าทั้งสองคนจะฟิตทันช่วยทีมได้หรือไม่เจเรมี่ฟิมปงเจ็บกล้ามเนื้อ หลังต้นขาอลิซงเบเกอร์กล้ามเนื้อหลังต้นขาอาจต้องใช้เวลาอีกหลายสัปดาห์กว่าที่พวกเขาเองนั้นจะสามารถกลับมาลงสนามได้ว่ากันว่าทั้งคู่น่าจะหวนคืนทัพหลังช่วงพักเบรกทีมชาติช่วงเดือนพฤศจิกายนในครั้งนี้การขาดฟริมปงและก็อาริซงนั้นทำให้ทางด้านของโค้ชอาร์เน่เองไม่มี5แข้งสำคัญจากทีมชุดใหญ่ในเกมที่ต้องพบกับพาเรสเกมฟุตบอลถ้วยบาเร็กเมืองผู้ดีวันพุธนี้ซึ่งนั่นยิ่งทำให้กุนซือหัวใสจากแดนกังหันลมต้องเจอกับงานยากในการแก้ไขปัญหาที่รุมเร้ากับทีมในเวลานี้ปัญหาการบาดเจ็บของลิเวอร์พูลส่งผลกระทบกับโค้ชอาร์เน่ในการ rotation ลูกทีมสำหรับเกมกลางสัปดาห์นี้ซึ่งนั่นหมายความว่านักเตะตัวจริงบางคนจะต้องลงเล่นทั้งที่ไม่ควรจะได้พักและกำลังศึกหนักอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาแล้วก่อนถึงช่วงพักทีมชาติครั้งสุดท้ายในปี 2025 ยังมีเกมที่ต้องลงเล่นอีก 4 นัดในช่วง 12 วันรออยู่ งานนี้โค้ชอาร์เน่มีงานหนักรออยู่ในการที่จะรักษาความสดของผู้เล่น พร้อมกับฟื้นฟูความมั่นใจของพวกเขาไปพร้อมกัน หลังจากผ่านไปเพียงแค่ 13 เกมในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมีผู้เล่นมากถึง 10 คนที่พลาดในการลงสนามอย่างน้อย 1 เกม จากการบาดเจ็บในขณะที่ตลอดทั้งฤดูกาล2024 พวกเขามีผู้เล่นตัวหลักรวมแล้ว 11 คนเท่านั้นที่พลาดในการลงเล่นในครั้งนี้ โดยรายชื่อนักเตะที่บาดเจ็บของลิเวอร์พูลก็จะมีโคติสโจนเจ็บโคนขาหนีบอเล็กซานเดอร์อิซักเจ็บโคนขาหนีบไรอันกราเฟนชเบิร์กเจ็บข้อเท้า เจเรมี่ฟิมปงเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาอลิสันเบเกอร์กล้ามเนื้อหลังต้นขาโจวานนี่เบรลนี่เอ็นไขว้หน้าเข่าเจแดนเดนส์กล้ามเนื้อหลังต้นขาและก็สเตนฟาบาเซติกกล้ามเนื้อหลังต้นขานะ เอาละยังไงบอร์ดบริหาร FSG เจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าไม่พอใจกับผลงานของอาร์เน่ สล็อตและก็กำลังพิจารณาทางเลือกครั้งใหญ่ตำแหน่งกุนซือของทีม แม้ในบ้านผลบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลเพิ่งจะโชว์ฟอร์มร้อนแรงถล่มแฟรงก์เฟิร์ตไป 5-1 แต่พวกเขากลับมาสะดุดกันอีกครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกหลังจากที่บุกไปพ่ายเบรนท์ฟอร์ดด้วยผลบอลสด 2-3 โดยหงส์แดงลิเวอร์พูลฐานะที่เป็นแชมป์เก่าพ่ายไป 4 นัดติดต่อกันในลีกจนอันดับหล่นลงไปอยู่ต่ำกว่าแมนยูในตารางคะแนนทำให้สล็อตต้องแบกรับความกดดันและก็เสียงวิจารณ์ที่ถาโถมเข้ามาแบบเต็มๆล่าสุดก็มีการรายงานข่าวบอกว่าผลงานไม่ดีขึ้นบอร์ดบริหาร FSG อาจตัดสินใจปลดสล็อตกลางฤดูกาลทันทีโดยหนึ่งในแผนสุดเซอร์ไพรส์ก็คือการดึงเจเกนคล็อปกลับมากู้วิกฤตทีมกันอีกครั้งอย่างไรก็ตามจากการรายงานอีกแหล่งข่าวกลับระบุเลยนะว่าคล็อปเนี่ยปัจจุบันนั่งตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายฟุตบอลของกลุ่มเรดบูลยังคงไม่ได้มีแผนที่จะหวนคืนถิ่นแอนฟิลด์ในเร็วๆนี้และ FSG เองก็ยังคงต้องให้เวลากับกุนซือชาวดัชเพื่อที่จะกู้สถานการณ์ก่อนที่จะตัดสินใจกันอีกครั้งในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ เอาละยังไงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะต้องเผชิญกับความผิดหวังอีกครั้งหลังที่บุกพ่ายเบรนท์ฟอร์ด 2-3 และก็ทำให้ทีมนั้นแพ้ในพรีเมียร์ลีกนัดเป็นนัดที่ 4 ติดต่อกันแต่ว่าท่ามกลางความมืดมนแห่งฟอร์มการเล่นยังคงมีหนึ่งคนที่เปล่งประกายนั่นคือโดมินิค โซบ็อกสไลโดยสถิติจากสำนักของโซฟาสกอร์ระบุว่าดาวเตะชาวฮังการีนทำคะแนนในเกมนี้ได้มากถึง 9.1 แต้มซึ่งมากที่สุดในสนามเลยก็ว่าได้กองกลางทีมชาติฮังการีในวัย 25 ปีแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทและก็คุณภาพอันยอดเยี่ยมแม้ทีมจะย่ำแย่รอบด้านแต่เขายังคงเป็นหัวใจในแดนกลางที่ไม่เคยยอมแพ้ให้กับสถานการณ์เลยผลงานของโซบ็อกสไลด์ในเกมนี้ถือว่ายอดเยี่ยมทุกมิติชั้น 90 บวกนาทีในสนามสะบัดบอล 120 ครั้ง ส่งบอลสำเร็จ 73 ต่อ 86 ครั้ง ส่งบอลเข้ากรอบเขตโทษคู่แข่ง 14 ครั้งสร้างโอกาส 2 ครั้ง ชนะการดวลกลางอากาศ 2-2 ครั้ง ชนะการดวลบอล 11 ครั้ง มากที่สุดในสนาม เลี้ยงบอลสำเร็จ 2-3 ครั้ง วางบอลยาวสำเร็จ 8-10 ครั้ง ชนะแท็กเกิล 3 ครั้ง แย่งบอลกลับมาได้ 10 ครั้ง 1 บล็อกลูกยิง และก็ 1 แอสซิสต์ในครั้งนี้นั่นเองนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ